สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะนำเสนอผลการจัดอันดับ 10 อันดับประเทศที่มีคนโสดมากที่สุดในอาเซียน ซึ่งเป็นผลการจัดอันดับของเว็บไซต์ ซีเอเชีย โดยคนโสดในที่นี้จะรวมหมายถึง คนที่ยังไม่แต่งงาน คนที่ยังไม่มีแฟน คนที่เป็นม่ายและคนที่หย่าร้าง จะมีประเทศใดที่ติดอันดับและประเทศไทยของเราจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ เชิญชมได้เลยครับ อันดับ 10 ประเทศเวียดนาม มีคนโสดประมาณ 16% อันดับ 9 ประเทศลาว มีคนโสดประมาณ 17% อันดับ 8 ประเทศสิงคโปร์ มีคนโสดประมาณ 20% อันดับ 7 ประเทศอินโดนีเซีย มีคนโสดประมาณ 22% อันดับ 6 ประเทศไทย มีคนโสดประมาณ 23% อันดับ 5 ประเทศเมียนมา มีคนโสดประมาณ 29% อันดับ 4 ประเทศกัมพูชา มีคนโสดประมาณ 44.6% อันดับ 3 ประเทศมาเลเซีย มีคนโสดประมาณ 44.68% อันดับ 2 ประเทศบรูไน มีคนโสดประมาณ 44.9% อันดับ 1 ประเทศฟิลิปปินส์ มีคนโสดประมาณ 49% หวังว่าทุกท่านจะชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ